เจนนี่มาอยู่ตรงนี้ลูกมา อยู่ตรง
โบราณแห่งสอนหนึ่งในข้อที่แสน คือความรักและความจริง ที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต่อมนให้ความรักมาช่วยคนให้เธอคนโชคดี สโลแกนที่พระพรลงคงบอกเป็นผู้เพียงเขามาเธอหลวงพ่อเธอหลวงพ่อใส ไหวหลวงพ่อสอนวัดคนตัวและวัดที่ใดหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจและกำไรขอให้โชคดี ทุกวี่ทุกวัน เพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องไห้บ้างสักครั้ง อันนี้คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา แม้นเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมน้ำก็พาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคนปลุกคนสู้งานไม่ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลื่นคลื่น เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงลงไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยองยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าที่ฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง สวัสดีครับ เมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ขาว
มา จะทิ้งแล้วเชื่อกันแล้วตอน ตี พูดคำลา มีกระทิงอะไร จะได้ฟัง ขาแพงสามพัน ไม่แล้วคืออะไรรู้ไหมประกาศให้เขารู้ไปว่าเรานัดมุกกันเมื่อกี้ เดินมาเดินมาเห็นถือเดี๋ยวทักแม่นะแม่ขาเจ็บขาแพงทักแม่หน่อย เดี๋ยวทักแม่หน่อยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวทักแม่หน่อยนะแม่ขาแพง โอเคนัดบุ๊กมา อะไรนะ มือแพงขายขีดเท่าไหร่แม่ ขอแบ่งเป็นนิ้วได้ไหม นะ สาวเพชรบุรีท่อนหนึ่ง สามพัน โอ้โห นุ่มสูงไปนุ่ม ทุ่งกระโจกทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ขอบคุณครับ แหมไม่เหนื่อยจริงนะคุณแม่เนี่ย ประชันกันเลยประชันกันเลย สองฟาก แม่เดี๋ยวภาพมันสั่น นี่คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะกวงเนาะเดี๋ยวภาพมันเบลอ มันคนจรจะพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับครับค่อยลงนะฮะ ไม่เอา โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนองยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือก็กลัวจะโดนไล่วางหัวเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ขอบคุณครับกดร้อยนะ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน ที่จอดมันคนจอดจะพลัดมา ไม่รู้ว่ามันเป็นเวรกรรมหรือแบ ทำให้ชีวิตฉันต้องมาโดดเดี่ยว หันไปมองไม่มีใครเลี้ยวมีฉันคนเดียวที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ จึงเข้าไปพบหลวงตา แล้วพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลยหลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกตรงๆว่าหลวงตาต้องการฉันคงมีแต่พระที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิงแล้วมาติงลิงติงลิงติงลิงจึกจึกจึก เชื่อว่าทุกคนเคยฟังเขาวัยรุ่นทั้งนั้นเลยวันนี้ ขอบคุณครับ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพิดดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสองส่งรถพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอจ๋ายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้สักนี้มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอา โอเคครับ ขอบคุณนะครับได้ครับ ขอบคุณครับ ผมขึ้นถ่ายรูปบนไหมฮะถ่ายรูปบน ขึ้นบนไหมฮะ ถ่ายรูปบนไหมฮะ โอเคครับเนี่ยตรงกลางนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ ค่อยๆลงฮะ ขอบคุณครับนะฮะมาถึงเพลงช้ากันบ้างครับ เสียไปทุกๆอย่าง เพื่อจะมีเธอ ในหัวใจ ฉันได้ทุ่มเท เพื่อแลกกับเธอไว้ ขออย่าทำร้ายใจของฉันเลย คือใบไม้ใบเดียวที่ฉันมี คือชีวิตคือลมหายใจ อย่าได้ทำให้เธอจากฉันไป เหมือนใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่า เอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไป จากฉันเลย โอ้ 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 ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ปล่อยแล้ว มาข้างๆพี่นี่ โอ้ยตัวเล็ก ไม่ใหญ่ร้องอย่าร้องไม่เอาไม่เอาอย่าร้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่นี่นี่ เอ โอเค ทำไมงงว่าไอ้นี่แต่งตัวประหลาดประหลาดใช่ไหม ขอบคุณครับ หอมแก้มทีนึง ฮะลุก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากันเยอะนะฮะ ลุกลุก นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยายหันหน้าดีๆจ้ะเนี่ยหันหน้า หันหน้าหันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหน้าหาหาลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่ายายไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็น ขอยืนตรงกลางนิดนึงสิมา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง ว่ายังไงครับฝั่งนี้ จับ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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คอยลงคอยท่า ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอัล กาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โหครับ
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะเซลฟี่กับน้องไรอัลด้วย
นะไม่ได้เลย
คงไม่อาบน้ำ
ไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาที่ คือแบบนี้
ไม่คนนะ เราจะไป
จับไม่จับไม่ถึงมือเลยนะ
ช่วงนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะตอนนี้กิจกรรมนาทีทองกำลังเริ่มต้นเท่านั้นนะคะด้านหลังนะคะก็
ครับผม
ช็อปสินค้าราคาพิเศษสุดนะคะช่วงนี้หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายในช่วงของนาทีทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ของถูกไม้ถูกมือกลับบ้านนะคะก่อนกลับบ้านก็แวะได้เลยเทเลเตอร์หนึ่งถึงสาม
ยาวเลยยาวเลย
ยาวเลย
หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับให้ทุกท่านนะครับสินค้าที่มีคุณภาพในราคาสุดพิเศษ
ค่ะ
ราคาที่เรียกว่าหาไม่ได้จากที่ไหนนอกจากที่นี่เท่านั้นเลยครับ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมนะคะก็ต้องขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยคุณแม่ส่งคูปองใช่ไหมคะด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ
ได้ข้างเวทีได้เลยครับ
อ่ะเหลืออีกเหลืออีกสิบรางวัลใช่ไหมคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะจับแจกเป็นคูปองช่องละก็สองพันบาทนะคะ
อ่ะอีกสิบรางวัล